เฮ้ยวัยรุ่นทำไรนี่ ชัดเลยแบบนี้นี่
ทำเลยพี่
ดื่มน้ำท่อมแล้วนี่แบบนี้นี่
ไม่ไม่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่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 
ออกมานี่เลยออกมานี่เลย
ไม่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 
ดื่มน้ำท่อมมีอะไรมีอะไรครบเลยนี่
ไม่ไม่
ออกมานี่ออกมานี่
อ่องเพื่อนผมมีเยอะแยะพี่ไม่ไปอ่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนี่
ผมทำอุปกรณ์อ่ะ
อุปกรณ์อะไรเนี่ยไม่ใช่แล้ว
อุปกรณ์ไปดาวนาเมกอ่ะ
ไม่ใช่แล้วนี่มันต้มกระท่อมดื่มเลยแบบนี้นี่
ไม่ไม่ ไม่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 
ออกมานี่เลยออกมานี่เลยชัดเลย
ไม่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 
ดูนี่มีใบมีหม้อต้มอะไรครบเลย
ผม ทำน้ำอ้อยอ่ะ
ไม่ใช่น้ำอ้อยแล้วเนี่ยไม่ใช่แล้ว
น้ำอ้อยตดอ่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
พี่พี่กินกับผมไหมอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาเลยนี่นี่
ผมทานอ้อยอ่ะไม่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 
ไม่ใช่แล้วนี่นี่มีใบกระท่อมนี่ครบเลยนี่
ไม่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 
ไม่ใช่แล้วมันอะไรเนี่ยมันใบอะไรนี่
มันไม่ใช่ใบกระท่อมอ่ะ
แล้วมันใบอะไร
มันใบสาลา
สาลาอะไรนี่
สาลาวัดอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาเลยโอ้ย
พี่จะลองกับผมไหมอ่ะ
ไม่ลองไม่อะไรออกมานี่ออกมานี่
ไม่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 
ออกมานี่ออกมาเลย
ไม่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 
ออกมาออกมาเลย
ไม่ไม่